สวัสดี FC ทุกทุกคนเด้อครับเด้อพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องคนมัญจาครับมื้อนี้ผมว่าสิพา FC เข้าไปเบิ่งช้างอยู่ในวัดคูบาไก่เด้อครับเด้อเสียงเป็นยังไงครับชัดเจนบ่ครับผม ไปเบิ่งช้างในวัดครับผมยืนอยู่ทางเข้าวัดเด้อครับเด้อทางเข้าวัดของวัดคูบาไก่ครับผม ไปเบิ่งช้างครับผมนี่พา FC ไปเบิ่งช้างอยู่ในวัดคูบาไก่เด้อครับเด้อตามผมมาเลยครับผม FC ครับตามมาเลยครับผม นี่ครับทางเข้าไปวัดเพื่อนครับผม นี่แหละครับทางเข้าวัดคูบาไก่เด้อครับเด้อมาครับมาตามผมมาครับผม FC ครับผมสิพาไปเบิ่งช้างเด้อครับสำหรับมื้อนี้เด้อครับเด้อผมพา FC ทุกคู่ทุกคนไปเบิ่งช้างอยู่ในวัดหลวงพ่อไก่หรือคูบาไก่ครับผม ตามผมมาได้เลยครับ นี่ครับผม FC ครับมาหอดกลางทางวัดของคูบาไก่แล้วเด้อครับเด้อผมลืมบอก FC ไปครับผมจากหมองถนนใหญ่มาฮอดวัดเพื่อนนี่ประมาณเด้อครับเด้อประมาณกิโลเคิงครับผมประมาณกิโลเคิงนี่ครับทางเขาวัดเพื่อนสิเลี้ยวขวานี่ครับผมนี่มือผมครับผมสิเลี้ยวขวาไปนี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมมาครับมาตามผมมาครับผมผมพา FC ไปเบิ่งช้างครับผม FC ครับนี่ครับนี่เห็นบ่ครับ นี่อันฮอดมองนี่นี่เคิงทางเด้อครับเด้อบ่ท่านให้เข้าไปฮอดวัดเพิ่นครับผม นี่ครับผมฮอดหน้าวัดเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อนี่วัดคูบาไก่ครับผม ผมสิพา FC ไปเบิ่งช้างเด้อครับเด้ออยู่ในวัดคูบาไก่ครับสิมีจักโตครับผม FC ตามมาเบิ่งเลยครับ ผมพา FC มาเบิ่งช้างเด้อครับเด้อมาเบิ่งช้างครับผม ตามมาครับ FC ครับผมครับผม FC ครับผมมาหอดแล้วครับ มาหอดแล้วเด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสิพา FC เข้าไปเบิ่งช้างครับผมพูนอยู่ด้านคุณครับผม มาครับมาตามผมมาครับ FC ครับผมมาเบิ่งช้างว่ามีจักโตเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับผมสิเหลือจักโตแล้วเด้อครับเด้อนี่ครับ FC ครับผม ภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงคอมเมนต์บอกคนมัญจาในเด้อครับเด้อ FC ครับผม นี่ครับผมจะพา FC เข้าไปเบิ่งด้านหลัง อันที่มีช้างครับผม ตามผมมาเลยครับ FC ครับผม นี่ครับตรงนี้เป็นรูปเพิ่นปั้นไว้เด้อครับเด้อดูนี่ช้างสิเหลือจักโตครับสิมีจักโตครับผมผมสิพา FC ไปเบิ่งครับผม ตามผมมาได้เลยครับ FC ครับผม นี่ครับ FC ครับเห็นบ่ครับผม เดี๋ยวผมพาขึ้นเข้าไปเบิ่งชัดๆเลยครับเด้อดูนี่เหลือสองโตครับผม นี่ผมพาเข้าไปเบิ่งครับ นี่ครับผม นี่นะครับ FC ครับมาไกลๆครับผม มาครับเห็นบ่ครับผม นี่ครับ ตามคำขอครับผม
ผู้ที่ขี่สร้างกับขี่เด้อ
นี่ครับ FC ครับผม
คือพ่อใหญ่ต้องรอน่ะขี่สร้าง
ให้ ปลาเล่าอันนี้ครับผมให้ปลาเล่า
มาจับเบิ่งไกลๆเลย
บริจาคครับ
จับเบิ่งรถถ่ายรูปได้มั้ย จับเลยจับถ่ายรูปมั้ย เอามาโลดของขอไปจับโลด ฮะ โอ้ยแม่บัวหน้าใจดีตัว เห็นบ่น่ะยืนมือไปขอเราเห็นบ่น่ะ
ตัวนี้ซื้อว่าจังไรก็ครับป๋า
คือแม่บัวหน้า
โอ้
แม่บัวหน้า
ครับผมครับผม
ตัวที่มันหลุดปลาหายน่ะ
โอ้ตัวนี้เนาะครับเนาะโอ้
จะได้เขาปลานะ
งามงามงามจักปีเราเหรอครับจักปีเราเหรอครับ
บอกโชคบอกลาภเพิ่นเพิ่งหมดแล้วนี่ อายุเพิ่น56
56 ปีเด้อครับ FC ครับผมเพิ่นได้56 ปีครับป๋าเพิ่นบอกเด้อครับเด้อ
นั่นพ่อใหญ่ต้องรอ อันนั้นพ่อใหญ่ต้องรอ
ไฟบ่แม่นกับไฟบ่ได้เพอ FC สิจำบ่ได้ครับผม
พ่อใหญ่ต้องรอ
อันนี้ซื้อมาจังไดก็ครับผม
คือพ่อใหญ่ต้องรอนี่
โอ้พ่อใหญ่ทองรอด้วยครับเด้อ
63 ปี
โอ้โอเคครับผม
อยากขี่สร้างกับเมื่อกี้ตัวนี้แหละ
เอาเลยครับ เว้าไปแบบว่าเฮามีอาหารเพียงพอบ่ครับอยู่ในวัดเฮาเหลือ2 โตครับผมมี2 โตนี่ครับผม
อาหารกับบ่ใครพ่อปานใดแหละ
โอ้ผู้ใดมีก็ขอบริจาคเนาะครับเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่แม่ปานใดสิตัดต้นกล้วยก็บอก
เห็นบ่ครับ
เอาเลย
นี่ครับ มาทำบุญน้ำกันได้นะครับเด้อ โทรถามโทรบอกเพิ่นไปเอาก็ได้ครับผมว่าอยู่บ้านใดบ้านใดในเขตอำเภอมัญจานี่ครับผม FC ครับ
อย่าให้ไกลหลาย
พอคันอยู่ไกลหลายมันก็บ่ไปบ่ได้เนาะครับเนาะเอาอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผม
โอ้เส้นทางไหน โอ้เส้นทาง
เอาอยู่ใกล้ทางน้ำครับแม่นหมู่บ้านก็ซ้ำก็อยู่ใกล้ๆทางแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ FC ครับผม ครับคันไปอยู่ไกลหลายก็คือว่าแหละครับ
มันบ่มีเวลาไปเอามีคนเบิ่งสร้าง
ครับบ่มีเวลาไปเอาครับผมเพิ่นว่า
มีคนเบิ่งสร้างพอ เอาว่าปานนั้นกินบ่ทันมันกินบ่ทันสร้างหรอก บ่ตามเจ้าตามเจ้า ตามค่ะ
นี่ครับผม
ให้มันคอยกินไปเลย ไปนั่งเบิ่งก่อนขี่สร้างบ่ นะขี่เดี๋ยวเขาใหญ่พาขี่ โอ้ยเสียยังฝุ่นนั่งเทิงๆฝุ่นอ้าฝุ่นนั่งกันได้ 3-4 คน
ขี่แล้วดิ เอา ขี่แล้วดิจะเอาไปไหน
ฮะ
ขี่แล้ว
เออ
นี่ครับผมมันนี่วันอาทิตย์ครับผม นี่ครับ FC ครับ ช่วงนี้ เพิ่นก็รับบริจาคน้ำเนี่ยเด้อครับเด้อคัน ผู้ใดอยู่ไกลครับผมอยู่ไกล เป็นกล้วยเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นอันที่ห้องสร้างกินแหละครับผมเพิ่นรับบริจาคครับผม ก็ นี่ครับมองที่ให้อาหารช้างเลยครับเด้อ FC ครับตามผมมาเบิ่งเลยครับนี่ครับผม ซี่ เพิ่นมาเฮ็ดบุญ ใจดีครับผมนี่ครับเพิ่นมา เอาอาหารให้ช้างกินครับผมนี่ครับแต่ว่าปกติอาหารก็บ่พอดอกครับผม มาเฮ็ดบุญครับผมนี่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดบุญ นี่ครับ นี่ครับผมเพราะว่าช้างกินหลายอีหลีอีหลอเด้อครับผม FC ครับผม เพิ่นกินหลายครับผมช้าง ผมก็เลย ให้ป๋าเพิ่นขอบริจาคครับผมตัวอาหารก็เบิดคือว่าครับผม อาหารก็เบิดครับ นี่ครับ พ่อได้เพิ่นมา ขายให้จั่งซี้พ่อได้ขันอยู่ไก่เด้อครับเด้อขันอยู่ไก่พ่อได้ค่าน้ำมันรถครับผมพ่อได้ค่าน้ำมันรถเติมไปเอาล่ะครับผมเอาอาหารมาให้ช้างล่ะครับผมแล้วหนึ่งส่วนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดบุญเด้อครับเด้ออยู่หม้อง ส่วนหนึ่ง ขายจั่งซี้ขายอาหารช้างแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญครับผมไปเฮ็ดบุญ แล้วเฮาก็ได้บุญเมียบ้านเด้อครับผม นี่ครับ ก็ได้บุญเมียบ้านนำเพราะว่าช้างนี่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยอีหลีอีหลอครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับมีการลอดท้องช้างครับผม คันผู้ใดใจบ่ถึงบ่ได้ลอดด้วยครับนี่ครับผมท้องช้างครับได้บุญครับลอดสามเทียด้วยครับเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับผม นี่แหละครับ ครับ FC ครับผม
ตัวใหญ่ไหม ไหนวันสุไทย
ครับผมนี่เพิ่นเอาให้จังซี่ครับผม นี่เห็นบ่ครับป๋าเพิ่นเอาให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับผม นี่ครับเพิ่นแจอาหารมาให้ช้างนำครับผมเห็นบ่ครับผม เพิ่นแจอาหารมาให้ช้างพร้อมครับผมเพิ่นมาเพิ่นเอาอ้อยมาเฮ็ดบุญครับผมเพิ่นเอาอ้อยมาเฮ็ดบุญนะครับเด้อ FC ครับผมนี่ครับเอามาผู้ใดสิมาเที่ยวในวัดของครูบาไก่นี่ก็เอามาก็ได้เด้อครับคันอยู่ไกลเด้อครับเด้อนี่ครับผมได้บุญนำครับหนึ่งเฮาได้บุญละครับจังไดก็ได้บุญแท้แน่นอนกลับบ้านครับผม นี่ครับผมสุขทางใจเด้อครับผมได้บุญนี่คือสุขทางใจครับ สุขทางใจเฮาครับผม นี่ครับ ครับผม นี่ครับผมนี่คือมุมสูงเด้อครับเด้อ สำหรับกับคลิป พา FC มาเบิ่งช้างนี่ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมมันสิยาวโพดครับผม จังใดกะอย่าลืมเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้คนมัญจานะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับเพราะว่าสิบ่พลาดคลิปดีๆของคนมัญจาออกสู่สายหูสายตาของ FC ซึ่งมือซึ่งมือซึ่งมือครับผมไปแล้วครับไปอีหลีหรอครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วไป